สวัสดีครับผม Don Schellenberg นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 30 เดือนมิถุนา แล้วเรากำลังพิจารณาการเคลื่อนไหวของทองในสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ
ไปเที่ยวไหนมา
ประการแรกที่จะให้ดูนะครับ ก็คือวันศุกร์ขึ้นมาอย่างน่าดูเลยนะครับ คำถามที่สงสัยทุกคนต้องกำลังคิดอยู่นะครับว่า ตอนนี้และก็ต่อไปนี้ทองจะขึ้นไป สู่ราคาเท่าไหร่ในระยะใกล้จะขึ้นไปถึงนี่หรือ นี้หรือว่าเลยไป เอาละครับขอให้เราพิจารณาเป็นขั้นๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในการ ส่งวิดีโอมาให้ท่านนะครับ ได้พูดไว้ว่า มีมากกว่า 50% มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า 50 นะครับที่ตลาด จะขึ้น นะฮะตอนนี้จะขึ้นเราพูดไว้นะครับตอนที่ราคาอยู่แค่นี้นิดเดียวเองนะครับแล้วก็ indicator กับทุกกันนะฮะแสดงว่าราคาจะลงแต่ว่าที่เราได้คิดมาจากรูปแบบทั้งหมดนี้นะครับว่าในที่สุดมันน่าจะขึ้น มันก็ช้าเต็มทีนะครับคอยจนถึงวันศุกร์แต่ก็ขึ้นจริงนะครับ ที่ได้พูดไว้นะครับ ทั้งหมดอันนี้นะฮะมันเกิด ที่ราคาขึ้นนี้นะฮะมันก็ขึ้นมาอย่างรุนแรงใน วันศุกร์จริงๆนะครับ สิ่งที่ กระตุ้นราคานี้นะครับอาจจะเกิดจากการตกคล้ายๆตกลงของยูโรโซน ที่จะพยายามมาลุ่มมารวยในสิ่งที่เขายังไม่ตกลงกันนะครับ เพื่อจะได้ ก้าวหน้าให้เลยปัญหาที่มีมานานแล้วในเรื่องเศรษฐกิจทางยุโรปนะครับ ก็หวังว่าเขาจะสำเร็จด้วยตามที่จริงนะครับ ยังไม่เรียบร้อยแน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าที่ราคาของทองขึ้นมาสูงอย่างนี้ในวันศุกร์นะครับ เป็นการรับรองของตลาด เกี่ยวกับนโยบายของยูโรนะครับ ยังไงก็ตามในวันพฤหัสนะครับราคาก็ปิดอยู่ข้างล่างอันนี้นะครับในราคา 1,552 แล้วก็ทันทีที่เปิดในวันศุกร์ยังไม่มีการประกาศของ ยูโรโซนเลยนะครับของคณะกรรมการทั้งหลายที่ประชุมกันในวันนั้น แต่ราคาเริ่มขึ้นจากตรงนี้นะครับ เรื่องที่สำคัญที่อยากจะชี้ให้ทราบนะครับก็คือที่ผมขีดเส้นนอนสีแดงอันนี้ไว้นะครับ อยู่ในระดับฟิโบนัชชีนะครับสัดส่วนของฟิโบนัชชีที่ผมถือว่าสำคัญมาก นั่นก็คือ จุด786นะครับ จุด786พอดีนะครับพอดีเลยนะฮะอันนี้ถือว่าสำคัญไม่ใช่โดยเผอิญ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลานี้เราก็จะพยายามดูถึงอนาคตว่า น่าจะเป็นไปยังไงในหลายวันข้างหน้า จะสูงขนาดไหน อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันจำไว้นะครับว่าที่เราเคยพูด แนวโน้มที่แท้จริงนะครับ ไม่ได้เกิดจากแท่งเทียนอันเดียวในวันเดียวนะครับ อันนี้ก็สำคัญ อันที่จริง ที่ทองขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันได้เข้าไปยัง ที่เราถือว่าเป็นแนวต้านแข็งแรงจาก 1,600 ไปถึงประมาณ 1,640 นะครับที่ R1 นะครับอันนี้สำคัญเขตนี้สำคัญทั้งหมดอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเขตที่ มีเป็นแนวต้านทีเดียวนะครับทั้งหมดอันนี้เป็นเขตนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้เสนอว่าถ้าราคาขึ้นมาถึง 1,600 ภายใน ไม่กี่วันนี้แล้วก็เป็นไปแล้วนะครับในวันศุกร์ หาโอกาสที่จะ short อยากจะให้ทราบนะครับผมยังไม่เห็นโอกาสที่จะ short ถึงแม้ว่ามันขึ้นมาถึง 1,600 พอดีนะครับยังไม่แนะนำให้ short คล้ายๆ auto อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ เราต้องมีสัญญาณ แล้วก็ในสายตาของผมนะครับอาจจะเกิดเร็วๆนี้อาจจะเป็นวันจันทร์ก็ได้หรือวันไหนของสัปดาห์ต่อไปก็ได้ แต่ขอให้รอสัญญาณถึงจะ มีโอกาสและเปอร์เซ็นต์สูงที่จะประสบความสำเร็จและได้กำไรออกมา เมื่อเราดูรูปแบบที่เริ่มจากตรงนี้แล้วก็แนวโน้มใหญ่ๆที่มีมานานแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับมีความเห็นว่า ราคายังมีโอกาสที่จะลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่จะลงมาจาก 1,600 หรือจะเขตสูงกว่านั้นไม่ทราบ ผมพร้อมตลอดเวลาครับที่จะเปลี่ยน ความคิดเห็นอันนี้นะครับถ้าราคาขึ้นได้เลย 1,680 แต่ในระหว่างนี้นะครับสิ่งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น จะคิดอยู่ตามรูปแบบที่เห็นมานานนะครับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะลงได้ แต่ถ้าเลย 1,680 โดยยังไม่ได้ลง หลุดลงต่ำกว่า 1,552 ก่อน ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความเห็นแน่ๆเลยนะครับ ในระหว่างนี้ก็อยากให้ดูการเคลื่อนไหวของทองที่เกิดขึ้นใน 15 นาที นี่แหละครับ เป็นวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 นะครับ การเคลื่อนไหวทั้งหมดในกราฟ 15 นาที อันที่จริงนะครับสำหรับนักเรียนของผมรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะเห็นโอกาสเยอะๆที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะลองมั่งที่จะ short มั่ง ผมจะไม่ชี้รูปแบบของ pattern ทั้งหมดนะครับ ชี้อยู่อันเดียวอันนี้นะครับก็คือสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมและส่วนมากถ้าแนวโน้มใหญ่กำลังลง อันนี้ก็กำลังลง หลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่าควรจะ short ตรงนี้ ผมเองก็อาจจะรอหน่อย จนกระทั่งมีรูปแบบอีกการหนึ่ง ถ้า short ตรงนี้ดีมากเลยครับ อันนี้เป็นรูปหนึ่งที่ผมหาตลอดเวลา แล้วก็มีบ่อยด้วยนะครับ เพราะงั้นคงจะไม่ผิดหวังถ้าเทรดไปตามรูปแบบอันนี้นะครับ ยังไงก็ตามก็ระวังอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ แต่ในที่สุดนะครับ ถ้าได้ short ในระหว่างนั้นในราคาประมาณ 5,600 1,568 มันลงได้ก็ต่ำกว่า 1,552 ก็คือประมาณกำไรประมาณ 16 เหรียญ future หรือ spot ก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเงินก็เยอะพอสมควร ในขาขึ้นก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็มีหลายเขต อันนี้ก็งามนะครับ อาจจะดีกว่านี้อาจจะเร็วเกินไปสำหรับบางคน แต่ยังไงก็ตามศูนย์รวมนะครับ ก็มีโอกาสแน่นอน เพราะฉะนั้นในสัปดาห์ต่อไปนี้นะครับ ถ้าท่านจะเล่นในตลาดทองหรือตลาดอะไรก็ตาม ก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวที่จะหากำไรได้ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ